สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆ ไปดูวิธีการใช้งานรถ Forklift อย่างไรให้ปลอดภัย ไปดูกันค่ะ รถ Forklift มีความสำคัญมากในอุตสาหกรรม ทั้งโรงงานผลิต สถานที่ก่อสร้าง และคลังสินค้าเลยนะคะ แต่หากใช้งานไม่ถูกวิธี ก็มีอันตรายมากมายเช่นกันค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนควรรู้จักวิธีการใช้งานรถ Forklift คำนึงถึงข้อแนะนำการใช้งานอย่างปลอดภัย และหลีกเลี่ยงอันตรายด้วยนะคะ รถ Forklift ถือเป็นเครื่องมือทางอุตสาหกรรมที่ทรงพลังค่ะ ใช้ในการเคลื่อนย้ายวัสดุในระยะทางสั้นๆ เป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ใช้ในการยกและขนของหนัก โดยใช้นิ้วเหล็กสอดไว้ใต้น้ำหนักบรรทุกค่ะ และยังมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่ง เรียกว่ารถยก หมายถึงรถที่ติดตั้งอุปกรณ์ ใช้สำหรับการยก หรือเคลื่อนย้ายสิ่งของอีกด้วยนะคะ หลักสำคัญ สาม ประการที่ต้องปฏิบัติในการใช้งานรถ Forklift นะคะ โดยเพื่อนๆจะต้องตรวจสอบว่ารถ Forklift อยู่ในสภาพที่ดีแล้วหรือยัง พร้อมใช้งานและได้รับการบำรุงรักษาอย่างถูกต้องค่ะ ผู้ขับขี่รถ Forklift จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งผ่านการฝึกอบรม มีใบอนุญาตขับขี่ และได้รับการมอบหมายให้ขับขี่โดยเฉพาะเท่านั้นนะคะ ผู้ขับขี่ต้องมีความตื่นตัวตลอดเวลา มีสติ หลีกเลี่ยงการเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายทั้งกับตนเองและเพื่อนร่วมงานค่ะ ข้อปฏิบัติก่อนการขับขี่นะคะ ให้เพื่อนๆตรวจสอบรถให้พร้อมก่อนการใช้งานทุกครั้งค่ะ หากมีจุดผิดปกติให้รายงานต่อผู้ที่รับผิดชอบโดยทันทีนะคะ และต้องคอยตรวจสอบสำรวจบริเวณใกล้เคียงว่ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่ค่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อยของรถ ของแบตเตอรี่ ถังน้ำมันและฝาปิดก่อนสตาร์ทเครื่องหรือเริ่มทำงานนะคะ ข้อปฏิบัติขณะการขับขี่ เพื่อนๆจะต้องควบคุมความเร็วของรถ ให้สามารถที่จะหยุดได้กระทันหันค่ะ มีการบีบแตรให้สัญญาณขณะขับรถในมุมอับ สอดงาใต้วัสดุที่บรรทุกให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ตรวจสอบสิ่งกีดขวางเหนือศีรษะทุกครั้งที่จะขนย้ายวัสดุ ขณะรถวิ่งให้ยกวัสดุในระดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยนะคะ ขับช้าๆอย่างระมัดระวังค่ะ ห้ามออกรถเร็ว หยุดกระทันหัน หรือเลี้ยวฉับพลันนะคะ โดยเฉพาะในขณะที่กำลังบรรทุกวัสดุค่ะ ห้ามแซงซึ่งกันและกันในบริเวณที่อันตราย เช่นมุมอับ ทางแยกนะคะ ให้ระมัดระวังเมื่อเข้าใกล้ทางเดินเท้า หลีกเลี่ยงการขับรถยกเข้าใกล้คนที่ยืนอยู่ริมรั้วหรือริมถนนค่ะ ห้ามขับรถทับสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้นนะคะ มีการตีเส้นสีเหลืองแสดงช่องเดินรถ และบริเวณที่ต้องการทำงานค่ะ ติดตั้งกระจกและป้ายสัญญาณหยุดในบริเวณประตู ทางเดิน หรือสถานที่ที่เป็นจุดอันตรายค่ะ จะต้องมีการบีบแตรให้สัญญาณทุกครั้งที่เข้าใกล้บริเวณดังกล่าวนะคะ ดับเครื่องยนต์ทุกครั้งที่จอดหรือหลังใช้งานค่ะ และลดงาให้อยู่ในระดับต่ำที่สุด ปลดเกียร์ว่าง และก็ใส่เบรกด้วยนะคะ ห้ามมีผู้โดยสารโดยสารอยู่บนรถเด็ดขาดนะคะ และมีการดูกระจกเงาสะท้อนมุมถนนทุกครั้งค่ะ เมื่อบริเวณถึงถนนที่หักมุม และเพื่อนๆจะต้องพร้อมที่จะหยุดหากจำเป็น และบีบแตรให้สัญญาณทุกครั้งนะคะ การเติมน้ำมันเชื้อเพลิงก็สำคัญค่ะ เพื่อนๆจะต้องดับเครื่องก่อนเติมน้ำมันในบริเวณที่กำหนดทุกครั้งนะคะ ตรวจการปิดฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อย หลังเติมน้ำมันค่ะ และทำความสะอาดเมื่อน้ำมันหกก่อนการติดเครื่องทุกครั้งนะคะ ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงดีๆ จากบทความการใช้รถยก ของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานในพระราชูปถัมภ์ค่ะ และขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้งานรถ Forklift อย่างปลอดภัย คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมงาน จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ขอฝากความปลอดภัยไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ